ขอพูดความรู้สึกที่ได้มาอบรมในหลักสูตร 2 วันนี้นะคะ ก็หลักๆแล้วเนี่ยจะประทับใจทั้งหมด 3 ส่วนด้วยกันเลยก็คือ อย่างแรกคือครูแจงรู้สึกได้ถึงความจริงใจของคุณครู ของคุณแจงนะคะ ที่ตั้งใจที่จะมาแบ่งปันความรู้ แล้วก็ข้อมูลต่างๆให้กับผู้ที่เข้าอบรมทุกคนนะคะ จะได้ยินครูแจงพูดถึงคำว่าแบ่งปันแบ่งปันคำนี้แบบบ่อยมาก ซึ่งเราก็รู้สึกประทับใจในสิ่งที่ครูแจงได้เอาข้อมูลหรืออะไรต่างๆที่มาแชร์ให้กับทุกๆคนนะคะ อย่างที่สองคือหลักสูตร ซึ่งมันครอบคลุม ในส่วนที่เราที่ไม่มีความรู้ในเรื่องการทำโรงแรมขนาดเล็กเลย ซึ่งสามารถตอบโจทย์ในสิ่งที่เราสงสัยได้นะคะ แล้วก็ได้ข้อมูลความรู้ต่างๆเพิ่มเติมด้วย แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือผู้เข้าอบรมทุกคน ที่มีความน่ารักมากๆ ในจำนวนที่มาอบรม7ท่านเนี่ย มันมีความรู้สึกที่มีความอบอุ่น ให้ความกันเอง แล้วก็แชร์ประสบการณ์ สำหรับ ทางคนที่มีความรู้อยู่แล้ว มีประสบการณ์เยอะอยู่แล้วก็มาแชร์ให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ซึ่งมันเป็นประโยชน์กับทุกๆคน รู้สึกประทับใจกับหลักสูตรเวิร์กช็อปอันนี้มากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่อยากพูดยาวแค่จะบอกว่าถ้าถามว่าคุ้มไหม สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะอยากจะบอกว่าคุ้มมาก ทำไมถึงคุ้มมากเพราะว่าถ้าเรามาจากคนที่ไม่มีความรู้เลยสิ่งที่ได้เนี่ยได้ครอบคลุมในหลายๆเรื่องที่เรามีข้อสงสัยในใจ นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจก็ คิดว่า คลาสนี้น่าจะตอบโจทย์ได้
ทำงานสายการบินมา 33 ปีนะครับ ถึงวันนี้ได้เวลาแล้วที่จะก้าวออกจาก comfort zone ของตัวเอง มาทำตามความฝัน ผมมีบ้านหลังเล็กๆอยู่ หลังหนึ่งใน ภาคอีสานนะครับ ก็อยากจะเปิดบ้านเนี่ย ต้อนรับนักเดินทางที่แสวงหาความสุข ความสงบและที่สำคัญก็คือความเป็นกันเอง คอร์สนี้คุ้มค่ามากครับ วิทยากรอัดแน่นนะฮะ แล้วก็ได้ความรู้ สิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย ขอบคุณวิทยากรจริงๆครับ ขอบคุณมากๆเลย รับรองว่าจะนำความรู้นี้ไปต่อยอดพัฒนาในอาชีพนี้ได้แน่ๆ
วันนี้ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจนะคะ ที่ได้เข้าคอร์สนี้ขอบคุณอาจารย์แจงนะคะ ที่มีคอร์สดีๆ เริ่มสอนเริ่มเรียนตั้งแต่ ใช้คำว่าเริ่มต้นเลยนะคะ เพราะว่าพี่ก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้เลย ขอบคุณอาจารย์แจงตั้งแต่ความรู้เบื้องต้น ตั้งแต่การเลือกผ้า ตั้งแต่ผ้าขนหนูผ้าปูที่นอน แม่บ้านรวมไปถึงกฎหมายต่างๆ รู้สึก เป็นคนมีความรู้ขึ้นมาทันที ขอบคุณอาจารย์แจงอีกครั้งนะคะสำหรับคอร์สดีๆ
เรียนกับคุณแจงนะคะ ได้เปิดประสบการณ์ใหม่ๆ มีความรู้เพิ่มเติม มีความรู้เพิ่มขึ้นอะไรที่เรายังไม่รู้ลึกๆ อะไรที่เรายังไม่รู้ก็รู้เพิ่ม มาแชร์ประสบการณ์ มาเจอเพื่อนใหม่ มาเจอสิ่งใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเรียนรู้ในชีวิตประจำวัน ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่มาเรียน ขอบคุณคุณแจง ขอบคุณประสบการณ์ใหม่ๆ ในครั้งนี้ ขอบคุณมากค่ะ
เป็นหนึ่งในนักเรียนของครูแจงนะครับรุ่นที่ 16 นะครับวันนี้ก็คือครูแจงได้ถ่ายทอดความรู้แล้วก็เทคนิคต่างๆ ที่ไม่มีความรู้สำหรับคนที่ทั้งรู้อยู่แล้วแล้วก็ไม่มีเลยก็ไม่ได้รู้อะไรมากขึ้นอะไรเงี้ยครับส่วนตัวผมแล้วไม่มีความรู้เลย no เลย no how เลย <laughs> no ที่ NO นะครับไม่ใช่รู้อยู่แล้ว <laughs> ก็คือแล้วก็พี่ๆทุกคนกับเข้าร่วมในวันนี้ทุกคนก็น่ารักเป็นกันเองทุกคนเลยครับ อยากให้ เพื่อนๆหรือว่าคนที่สนใจในคลาสนี้หรือว่าในหลักสูตรนี้ครับเข้ามาเรียนรู้รู้จักกันเรื่อยๆครับ แล้วก็จะได้มีเพื่อนพี่น้องในรุ่นต่อๆไปเรื่อยๆนะครับ